โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้นะครับ รถ ที่มาเป็นในแบบของเรานะครับ ก็จะเป็น Toyota Vios นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมประมาณ 2003-2004 นะครับ ก็คือเหมือนเป็นพูดง่ายๆคือ Vios โฉมแรกเนาะ วันนี้ลูกค้านะครับก็มาเลือกใช้บริการนะครับ หุ้มเบาะ นะครับ หน้าหลังเลย นะครับ นี่คือเบาะเดิมเนาะ นี่นะฮะ ก็กำลังรื้อ ออกแล้วก็กำลังจะใส่เข้าไปใหม่ นะครับ งานที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นงานสั่งตัดตรงรุ่นงานแบรนด์ VISION นะครับ วันนี้ก็เลือกเป็นโทนสีดำตัดเทา ลาย luxury อย่างนี้เลยนะ เปลี่ยนลุคภายในให้เหมือนกับรถยุโรปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาชมผลงานกันครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งนะครับ งานสั่งตัดตรงรุ่นหุ้มเบาะของ VISION นะครับ อย่างที่เห็นกันคือลูกค้าเลือกเป็นโทนสีดำ สลับเทาลาย luxury นะครับนี่ฮะเปลี่ยนจากภายในเมื่อกี้นะโอ้โห ดูหรูหราดูแพงขึ้นมาทันทีเลย นะครับ งานตัวนี้เป็นงานแบบสวมทับ นะครับ สิ่งที่เห็นเพิ่มเติมคือตัวนี้เลย เพิ่มนวม นะครับ ข้างหลัง แล้วก็ นวมตรงพื้นที่นั่งด้วย จะได้ความรู้สึกเหมือนเรานั่งโซฟาหรูๆเลยนะ เสริมหลังมานั่งไม่ให้ปวดหลังสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ เบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเช่นกันนะครับ นี่นะฮะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมโอ้โหดึงกันแบบ สวยๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าใส่ของเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ วัสดุที่ผลิตนะครับ ก็จะเป็นหนังPU อย่างดีนะครับ เหนียวทนทานนะครับทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับ นี่เลย นะฮะลูกค้านะครับ ถ้าสนใจอยากได้ลายแบบอย่างนี้ แต่ว่าอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอื่น ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็เข้ามาติดต่อเราได้เราจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้นะครับ ข้างใต้คลิปนะครับ โอเค สวยๆกันไปอีกหนึ่งคัน นะครับ ถ้าสนใจยังไง ก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่ FN Auto Car ทั้ง 3 สาขา รายละเอียดทิ้งไว้ใต้คลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวข้างหน้าจะมีผลงานอะไรอีก เดี๋ยวเราจะ นำคลิปมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ